เลยจะได้ไปเลย
เราดีใจไหมคะแบบ big project เราได้มีส่วนร่วม
เออ
เหมือนความฝันที่เป็นจริงค่ะ คือจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตมาจนอยู่ในวงการตั้งแต่ขาแบบขาข้างแรกก้าวเข้ามาสู่ในวงการบันเทิง
เออ
อยากทำงานกับดิสนีย์มากเลยค่ะใช่อยากทำงานมากๆอยากพากย์เสียงมากๆซึ่งจริงๆการพากย์เสียงมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
อ่า อืม
อันนี้ถือว่าเป็นแบบก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของส้มค่ะคือมีโอกาสได้ไปที่เซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะไปเดินพรมแดงที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่าพอเดินเสร็จคือมานั่งยิ้มอยู่กับตัวเองคนเดียวภูมิใจอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวแต่ว่าหลายๆคนแบบหลายๆคนอาจจะมองว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับเรามันใหญ่มากเราแบบเรา happy มากมันเหมือนความฝันที่เป็นจริงจริงๆ
ใหญ่เลย แต่ไม่บอกว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมคะ
เขายังไม่ให้บอกว่าเป็นตัวไหน คือเป็น hint ให้ทุกคนได้แบบว่านอกจากจะไปดูแล้วเนี่ยยังได้แบบเหมือนมี challenge สนุกสนุกไงจะได้แบบว่าจับหน้าดารากับตัวละครในเรื่องว่าเอ๊ะใครน่าจะพากย์เป็นใครนะอะไรอย่างงี้สนุกสนุกค่ะใช่
อืม เออ กลัวกลัวแบบ
สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราคิดกับการทำงานในห้อง
เออ
มันยากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ
เออ
คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นศิลปินเนาะ
อ่า
ก็น่าจะคุ้นเคยกับการอยู่ในห้องอัดค่ะ
อืม อืม
เออ
แต่อยากจะบอกว่าห้องอัดเพลงกับห้องอัดในการพากย์เสียงอะค่ะ
ภาคเสียง
มันไม่เหมือนกันเลย
อืม
มันยากมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะเราพากย์เสียงที่ มีต้นฉบับเป็นภาษาอื่นมาก่อนด้วยแล้วเราจะต้องพากย์แบบว่าให้คล้ายคลึงหรือว่าแสดงอารมณ์ให้คล้ายคลึงกับอีกภาษาหนึ่งอะมันยากมากตรงที่แบบเราต้องแยกประสาทให้เป็นมากๆตาก็ต้องมองจอแบบเห็นตัวเลขแล้วก็มีแบบบทสคริปต์เราแล้วก็ต้องกะจังหวะให้ดีถ้าเขาจบวินี้เราก็ต้องจบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นอีกหนึ่งทักษะหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้จริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะคนที่เป็นนักพากย์ต้องเก่งกันมากๆเลย
อืม เครียดไหมคะกับการทำงาน
จริงๆไม่ได้เครียดมากเพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่าเราเป็นตัวละครมาสร้างสีสันเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครหลักถ้าหนูว่าเป็นตัวละครหลักหนูอาจจะเครียด
อืม
แต่ว่าพออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการได้ชิมลาง
เออ
ได้มาลองทำงานแล้วเราก็จะได้แบบว่าพอรู้ feel แล้วว่าเป็นประมาณนี้ประมาณนั้นค่ะ
ติดใจไหมเราติดใจไหม
ติดใจค่ะแต่ก็รู้สึกว่าถ้าจะได้ไปแบบสมมติว่าถ้าจะได้มีโอกาสร่วมแบบเรื่องอื่นที่มันมากกว่านี้ก็แอบรู้สึกว่าอาจจะต้องไปฝึกมาเพิ่ม เรารู้สึกเลยว่าต้องไปฝึกมาเพิ่มด้วยใช่
ต้องไปเทคคอร์สเลย
เขาบอกว่าเสียงส้มเหมือนกับไตเติ้ลแบบไหน
แล้วก็สดใส
จริงๆ จริงๆตัวละครที่ส้มพากย์ก็มีความเป็นเราอยู่ประมาณนึงนะแม้ว่าการใช้เสียงของส้มจะไม่ได้ใช้เสียงนี้ในการพากย์เพราะเราต้องดัดเสียงให้เข้ากับ
อีกช่องหนึ่ง
สัตว์ตัวนั้น แต่ว่า character มีความคล้ายเรา มีความน่ารักแต่ว่าแสบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตัวเล็ก
สัตว์ตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อย
sample ได้ไหม
แสบๆนิดนึง
sample ได้เพราะใช้ช่องเสียงไหน
ไม่ได้อุ๊ยไม่ได้เลยค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวไปดู
เพราะว่าเฉลยเลยใช่ไม่ได้เลยค่ะ
แต่ต้อง ไปฟังไป
เซ็น NDA แล้วค่ะไม่ได้เลยค่ะ
เขาไปดูภาคไทยเอาเนาะ
ต้องไปดูภาคไทยแล้วก็ถ้าแบบว่าใช้คำว่าอะไรเดียวพอไปดูปุ๊บถ้าสมมติว่าฟังแล้วยังไม่รู้อีกก็อยู่จนถึง end credit ค่ะจะได้รู้ว่าชื่อเราตรงกับผู้ไหน
เออ เออ
ใช่
ก็
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองไปดูค่ะ
เขาเขียนเลยส้มมารีเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าสุดท้ายเขาใช้ภาษาไหนหนูส่งไปทุกอันเลยค่ะ
แต่ว่าต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบนะไม่ใช่ว่าให้ดูตอนจบนะ
นี่
อย่าลุกไปฉี่ค่ะ
เออ
เออ
อย่าหาวแล้วหลับตาด้วยค่ะไม่ได้
อืม
เอา
ห้าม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 หลับตา
ค่ะ
อีกเรื่องนึงตอนนี้ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่
ค่ะ
เออ
หนักมากเลยเราก็กลัวที่
ได้
จากโลกก็จะ
พอมีคอนเสิร์ตไหมเออ
ก็จริงๆช่วงนี้ช่วงปลายปีค่ะช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่งานคอนเสิร์ตก็จะเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็เห็นที่หาดใหญ่น้ำท่วมหนักมากพี่โดมอ่ะพี่โดมก็เพิ่งไปร้องเพลงที่หาดใหญ่แล้วก็มีการคุยกันตอนแรกพี่โดมก็บอกว่าพี่จะกลับมาเจอกันวันนี้ไหมแต่ว่าก็ยังโชคดีที่สนามบินยังใช้ได้ค่ะแต่ว่านี่ก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็เป็นห่วงแบบพี่น้องที่อยู่หาดใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะว่าน้ำท่วมหนักมากจริงๆเลยค่ะก็แบบว่า
อืม
ทำได้แค่แบบข่มใจเนาะข่มใจแล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเร็วๆ
มันสะเทือนใจแค่ไหนครับการที่เราก็มีแฟนคลับอยู่ที่จังหวัดนี้อยู่แล้วอ่ะ
รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใคร
ใช่
เพราะว่า น้ำท่วมทีมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เสียหายกันนิดๆหน่อยๆบางทีมันคือแบบสภาพการเป็นอยู่บ้านบางคนอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการแบบเดินทางอะไรมันก็ยากค่ะก็แบบขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ตอนนี้ก็คือไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างล่าสุดที่เห็นมีเรื่องการแชร์ภาพ AI ใช่ไหมแชร์เราก็หลงเชื่อเหมือนกันนะอันที่เป็นหมาคาบแมวตอนแรกเราก็หลงเชื่อใจฟูไปเหมือนกันจนกระทั่งมาเห็นเฉลยว่าอ้าวจริงๆเป็น
เออ
AI แล้วก็ตอนแรกอะคิดว่าเป็น AI เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนขนาดนั้นน่ะนั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะแต่หลังจากนั้นเราเห็นข่าวว่ามีแบบว่าประชาชนที่เขาอะอยากจะได้รับความช่วยเหลือเช่นมีงูเหลือมเข้าบ้าน
มันเหมือน
อ๋อ
พอส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเป็น AI เราไม่เข้าไปช่วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆแล้วแบบเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่
มันเป็นการซ้ำเติมนะ
ใช่ใช่มันต้องระมัดระวังในการแบบใช้สื่อมากๆหรือในการจะแชร์อะไรออกไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ระวัง
ก็เป็น
ใช่ค่ะก็เป็นดาบสองคม
มาปิดท้ายให้ก็สิเมื่อไหร่แต่งงาน
โอ้
ว้าว
ยังค่ะนิ้วนางซ้ายยังว่างอยู่ค่ะตอนนี้
ว้าว
ยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กอยู่เลย
ถามต่อไม่ได้เลยอ่ะ หมายถึงว่าก็ต้องรอดูก่อนเนาะลุ้นเนาะ
ค่ะ ก็รอลุ้นไปค่ะถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้พร้อมกันแหละ ไม่รู้อ่ะถ้าถามว่าแต่งเมื่อไหร่หนูไม่รู้หนูไม่ได้ปักวันไงหนูไม่ได้ปักวันไม่ได้ปักปีไม่ได้ปักอะไรเลยแบบไปเรื่อยๆแล้ว
แล้วอยากแต่งไหมคะ
มันก็มีช่วงที่อยากแต่งแล้วก็มีช่วงที่เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอยากแต่งแล้วก็จะเฉยๆมันก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าใดๆก็ตามในการใช้ชีวิตของเราในทุกวันนี้มันมีความสุขก็พอแล้ว
คือมองว่าคนยุคใหม่ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้
ใช่จริงๆหนูเห็นแบบใหม่ดาวิกาเขาแต่งงานแล้วก็แขกแค่นั้นนะหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการแต่งงานมันคือแค่นั้นเลยอ่ะคือการใช้เวลากับคนที่เรารัก แบบไม่ต้องกลุ่มใหญ่มากก็ได้หนูว่าจริงๆอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสุดท้ายแล้วการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะของการแบบจะสร้างครอบครัวมันก็แล้วแต่คนชอบแหละบางคนก็อาจจะแบบอยากใหญ่ๆแล้วสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ว่าถ้าอย่างส่วนตัวส้มอ่ะส้มก็แอบชอบแบบเล็กๆแบบนั้นเหมือนกัน
Inspiration
ก็ inspire แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้าสมมติแต่งจริงจะ25คนได้จริงไหมอะไรก็อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าก็อาจจะติดที่เกรงใจหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเออคนนั้นก็อยากชวนคนนี้ก็อยากชวนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูเมื่อถึงเวลาตอนนั้นละกันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เหมือนกัน แล้วแต่เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะพี่ส้ม
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป